สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะ สาวบนเก็บบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศอันชายหาดพัทยาพี่น้องค่ะ ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย จอดรถแคมทางนี่แหละพี่น้อง จอดอยู่อันหม่องเซิงอันหยังก็ซอย 7 นะพี่น้องค่ะ นี่หม่องนั้นก็สิเป็นนั่นเด้ ซอยอัน หม่องมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่กับเป็นนี่เนาะพี่น้อง ปากซอยนั่นแหละก็เป็นซอย 7 เด้อพี่น้องค่ะ นี่ สองแม่ลูกนั่งท่าคุณพ่ออยู่ในรถพี่น้องค่ะ คุณพ่อไปฉีดวัคซีนอยู่ในห้างเซ็นทรัลพี่น้องค่ะ นี่ ห้างเซ็นทรัลหม่องอันสูงๆ หั่นล่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง ห้างเซ็นทรัลหั่นล่ะ มื้อนี้หั่นได้คิวแล้วพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้คิวแล้วพี่น้องค่ะ ได้ พอดีเพิ่นจองไว้หั่นประมาณเดือนหนึ่งพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยได้รับอันข้อความส่งไปบอกว่าถึงคิวคุณแล้ว ได้มาฉีดแล้วว่าซั่น เห็นเพิ่นว่าอันนั่นล่ะ ว่าฉีดของไฟเซอร์ซั่น แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิล่ะ ออกมาแล้วสิจั่งใดต้องคุยกันอีกทีพี่น้องค่ะ อันแม่กับลูกกันเนี่ย สองแม่ลูกก็นั่งท่าพ่ออยู่รถนี่แหละพี่น้องค่ะ เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง หาดพัทยาพี่น้อง ก็สิมีคนมานั่งเล่นอยู่เนาะ แล้วก็ย่างเล่นหั่นล่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่หลาย แต่ว่าก็บ่คึกคักคือแต่ก่อนไง ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เด้ นั่นล่ะพี่น้องค่ะ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวบนสิขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องค่ะ เก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านได้เบิ่งเนาะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะเนาะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้อ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ